สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมครับกลับมาชมเกมการแข่งขันสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมครับปี 80 ทูจันทบุรีครับในวันที่ 2 ครับรอบ 16 คนสุดท้ายครับ ปรากฏว่าทางฝ่ายสากลนะครับสามารถที่จะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยการชนะแจ็คสระบุรีไป 4-3 ในขณะที่คู่ของท็อปจันครับกับแมนนครปฐมครับต้องบอกว่าดูเด็ดเผ็ดมันครับแล้วก็ผลสุดท้ายครับแมนเอาชนะไป 4-2 ครับเดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ การแข่งขันสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมประเทศไทยในรายการ P80 2 จันทบุรีครับ 2020 Thailand Ranking สนามที่ 7 ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสุดท้ายรอบ 16 คน เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาชิงเงินรางวัลรวม 1,522,000 บาท ที่ห้องวันรูมโรงแรมนิวเทเวอร์ลอดจังหวัดจันทบุรี ซึ่งนักกีฬาท่านใดทำ maximum break 147 แต้ม จะได้รับเงินสด 500,000 บาทจาก Eminent Air และโต๊ะสนุกเกอร์ 1 ตัวจากตี PTS โอภาสสุวรรณราช นอกจากนี้ทัชซิตี้ยังมอบเงินรางวัล 10,000 บาทให้กับนักสนุกเกอร์ที่ทำ century break เกิน 100 แต้มได้ทุกคน คู่แรกรอบ 16 คนสุดท้ายเดชาวัฒน์พุ่มแจ้งแจ็คสระบุรีแชมป์สมัครเล่นโลกปี 53 และแชมป์สนุกเกอร์ 6 แดงประเทศไทยลงดวลคิวกับจงรักบุญรอดไผ่สากลแชมป์สนุกเกอร์เยาวชนประเทศไทยคนล่าสุด เริ่ม 4 เฟรมแรกแจ็คสระบุรีออกมากด 58 แต้มขึ้นนำไผ่สากล 1-0 ก่อนที่ไผ่สากลจะมาเก็บชัยเฟรมที่ 2 เสมอกันเป็น 1-1 และจบกันที่ 2-2 ในช่วง 4 เฟรม เข้าสู่เฟรมที่ 5 จงรักบุญรอดไผ่สากลเบรก 59 แต้ม ขึ้นนำก่อน 3-2 เฟรม ก่อนที่จะมาปิดฉากปล้นชัยชิงดำในเฟรมสุดท้าย เอาชนะเดชาวัฒน์พุ่มแจ้งแจ็คสระบุรีไปแบบสนุก 4-3 เฟรม ด้วยสกอร์ 23-69 72-5 22-84 55-25 68-17 17-59 65-51 ส่งผลให้ไผ่สากลเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายเป็นคนแรก พูดถึงเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็ รูปเกมก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วก็ประมาทพี่แจ็คไม่ได้ด้วยก็เป็นรองเยอะครับ ก่อน เล่นครับเป็นรองเยอะมาก
ดูแล้วเรา มีลูกจุดบอดตรงไหนที่จะต้องแก้ไข จากเกมวันนี้บ้าง
ลูกกันลูกเกมอะไรก็ ผิดพลาดเยอะเหมือนกันครับ ต้องไปแก้ไขครับ
ครับ ในส่วนรอบหน้าเป็นไงครับ รอบหน้าคาดว่า
รอบหน้าก็เป็นรองเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะพยายามทำให้ดีครับ แมตช์ต่อแมตช์นะครับไม่คิดมากครับใช่ครับ
นี่หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับเกมวันนี้ก็ถือว่า น้องเขาทำได้ดีด้วยนะวันนี้ แล้วก็บางจังหวะก็อาจจะมีโชคบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ผมแทงไม่ไหวนะฮะคือสภาพร่างกายไม่ดีด้วยแล้วก็ ไม่สบายด้วยนะฮะแทงเลยหลุดเยอะฮะหลุดเยอะมากแล้วก็ สมควรแล้วที่น้องเขาชนะไปนะครับ ครับผม
มาต่อคู่เอกของรายการธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์แมนนครปฐมแชมป์ประเทศไทยอายุน้อยที่สุดเมื่อปี 57 และนักกีฬาเอเชียนอินดอร์แอนด์มาร์เชียลอาร์ตเกมลงดวลคิวกับพงศกรจงใจรักหรือท็อปจันทร์แชมป์เยาวชนเอเชียและรองแชมป์เยาวชนโลกปี 2561 เริ่ม 4 เฟรมแรกแมนนครปฐมออกมาแทง 66 แต้มขึ้นนำก่อน 1-0 ก่อนที่ท็อปจันทร์จะเริ่มคุมสถานการณ์แทง 66 และ 82 กลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำ 2-1 เฟรมสุดท้ายแมนนครปฐมอาศัยประสบการณ์เกมที่ดีกว่าเก็บชัยชนะ 3 เฟรมรวดเอาชนะท็อปจันไปแบบสนุก 4-2 เฟรม 95-10 54-66 8-108 68-31 71-28 64-57 ส่งผลให้แมนนครปฐมผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนรอผู้ชนะระหว่างสุชาคีพุ่มแจ้งหรือนพพลแสงนินในวันที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 15 นาฬิกา มาต่อคู่ของบุญยฤทธิ์เกียรติกุลไฟนครนายกแชมป์เยาวชนประเทศไทย 3 สมัยและแชมป์เยาวชนโลกปี 2515 ลงดวลคิวกับพัชระมาเยอะจิ๋วเชียงรายอดีตแชมป์สนุกเกอร์นักเรียนมืออันดับที่ 11 ของประเทศปรากฏว่าไฟนครนายกที่ออกอาวุธแทงได้คมกว่าและแน่นอนกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะจิ๋วเชียงรายไปแบบสบาย 4-1 เฟรม 76-1 73-45 55-66 76-31 62-21 ส่งผลให้บุญยฤทธิ์เกียรติกุลหรือไฟนครนายกเข้าไปเล่นในรอบ 8 คนสุดท้ายพบกับปรมินทร์ด่านจีรกุลหรือนุกคอนหวัน สำหรับโปรแกรมเกมการแข่งขันในวันที่ 4 พฤศจิกายนเริ่มเวลา 10 นาฬิกาสุชาคีพุ่มแจ้งขวัญสระบุรีแชมป์สนุกเกอร์ 6 แดงประเทศไทยลงดวลคิวกับนพพลแสงคำหรือแซกโซโฟน เวลา 12:30 น.กฤษณะและสัตยาธรหรือนกสงขา แชมป์ 3 สนามติดต่อกันลงเล่นกับสุชาติสุขเรียมเปาโพสามต้น เวลา 15 นาฬิกาสุรเทพภูชแลมหรือช้างป่าโมกลงเล่นกับยุทธภพภาพพจน์หรือนุกจันทร์ ต่อท้ายด้วยเวลา 17 นาฬิการอบ 8 คนสุดท้ายปรมินทร์ด่านจีรกุลหรือนุกคอนหวันจะลงเล่นกับบุญยฤทธิ์เกียรติกุลไฟนครนายก ครับอย่าลืมครับกลับมาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับบรรดานักสนุกเกอร์ครับโดยเฉพาะปีนี้ครับเป็นเกมการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่จังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ผมจุ้ยชุตติ้งครับรายงานจากจังหวัดจันทบุรี